5 วิธีหาเงินออนไลน์สำหรับวัยเรียน ฉบับอยู่ที่บ้านก็ทำได้ ไม่หลอกลวงไม่จกตาด้วยนะ สวัสดีครับ ผมลุงกรจากช่องลุงกร Creator นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เรื่องการหาเงิน แบบที่วัยเรียนก็สามารถทำได้นะครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังเรื่องราวสาระในช่องผมนั้น อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องลุงกร Creator ของผมด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาแชร์เรื่องของการสร้างรายได้ ระหว่างที่เรายังเรียนกันอยู่นะครับ แน่นอนครับว่าเศรษฐกิจในช่วงนี้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ น่าปวดหัวมาก เงินเฟ้อก็สูง งานก็หายาก เงินก็หายากตามไปด้วยนะครับ แล้วน้องๆวัยเรียนจะสามารถอยู่รอดได้อย่างไร มาลองฟังคลิปนี้ครับ ไอเดียหาเงินวิธีที่ 1 คือทำ YouTube เนี่ยแหละ ที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ยนะครับ คือเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมเนี่ยเชี่ยวชาญสุด เพราะณปัจจุบันนี้มีอาชีพเป็นยูทูบเบอร์ full time ก็คือทำอาชีพยูทูบเบอร์นั่นเองนะครับ อัพคลิปทุกวันแต่ไม่ใช่ช่องนี้เนาะถ้าคุ้นหน้าคุ้นตากันก็น่าจะเป็นช่องคิดดีทีวีนะครับ ซึ่งมีผู้ติดตามอยู่2ล้าน7แสนเกือบ8แสน Subscribe แล้วนะครับ ในตอนนี้ก็แน่นอนครับว่าผมทำอาชีพ YouTube หาเงินจาก YouTube เป็นหลักนะครับ รายได้แต่ละเดือนนี่ก็อยู่ได้ สามารถที่จะซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน มีเงินไปเที่ยวต่างประเทศได้เนี่ยก็ถือว่ามันสามารถที่จะสร้างรายได้ได้อย่างงามแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นน้องๆนักเรียนนะครับ ไอเดียแรกถ้าอยากจะ หาเงินจาก YouTube เนี่ยอย่างแรกที่ต้องทำก่อนก็คือเปิดช่อง <laughs> เปิดช่อง YouTube ถูกต้องไม่มีช่องจะหาเงินได้อย่างไร อย่างที่ 2 ที่ต้องทำนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากหาเงินรายได้เสริมจาก YouTube ก็คืออัพคลิป ให้ได้ 4,000 ชั่วโมงนะครับ และอย่างที่ 3 ที่ต้องทำก็คือว่าต้องอัพคลิปอย่างสม่ำเสมอนะครับ ถ้าเราอยากมีรายได้ มันไม่ใช่แค่ว่าอัพคลิปวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะได้เงินเลยนะครับ มันจะต้องอาศัยความสม่ำเสมอด้วย อัพคลิปเดียวแล้วสามารถจะทำเงินได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ย อันนี้คือเพอร์เจอร์ อันนี้คือฝันไปแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มี ถ้าอยากได้เงินจาก YouTube ก็ต้องจริงจังกับมันนะครับ อัพคลิปให้ได้สักสัปดาห์ละ 2 คลิป อันนี้ถือว่าโอเค แต่ถ้าได้ทุกวันนะ อันนี้โอเคมาก จะเล่าให้ฟังว่าผมเนี่ยมีประสบการณ์ในการสอนเด็กวัยเรียนเนี่ย ทำคลิปลง YouTube และหาเงินได้เยอะ เอาคนใกล้ตัวแล้วกัน น้องชายผมเองครับ ตอนนี้เนี่ยช่องของน้องชายผมหาเงินได้ เอาเป็นว่าวันหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,500 บาท หรือบางวันเนี่ยได้เงินถึง 3,000 บาท ก็แล้วแต่ยอดวิวนะครับ เห็นไหมว่าเด็กเนี่ยนักเรียนที่กำลังอยู่ในวัยเรียนเนี่ยเราไม่ได้แค่เรียนอย่างเดียว แต่ถ้าเกิดว่าเรามีประสบการณ์ในการหาเงินพวกนี้ครับ มันจะทำให้เราเข้าใจนะครับ ผมสอนน้องชายหาเงินได้แล้ว หลานตอนนี้ก็หาได้แล้ว น้องของภรรยาตอนนี้ก็หาเงินได้แล้วนะครับ ทุกคนเป็นยูทูบเบอร์หมดเลย เขาสามารถหาเงินได้ เอาเป็นว่าหลักหมื่นต่อเดือน ไม่ใช่แค่10,000ด้วยนะ ประมาณ 20,000 30,000 40,000 50,000 ขึ้นไปทุกคนเลยนะครับ จึงเลยมาบอกว่านี่ไง คือเรื่องที่ผมเนี่ยถนัดที่สุดคือการทำ YouTube เป็นยูทูบเบอร์นะครับ แต่ก็อยากจะบอกว่ามันไม่ง่ายนะ คุณต้องมีความสม่ำเสมอในการลงคลิป แล้วก็ต้องคิดคอนเทนต์ที่มันโดนใจหัวใจโดนเธอด้วยนะครับ นี่คือไอเดียที่1เนาะ ถ้าใครอยากรู้เรื่องเกี่ยวกับการทำ YouTube อย่างไร ให้ปังให้มีรายได้ให้มีคนดูก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับ มีคำถามอะไรก็ถามไว้ในที่นี้ได้ นี่คือไอเดียแรกนะครับ ไอเดียที่2นะครับ ขายของออนไลน์ <laughs> ถูกต้องครับ จะให้ทำยังไงล่ะ จะให้นอนเฉยๆมีตังค์หรือไง มันเป็นไปไม่ได้ครับ ถ้าอยากได้เงินก็ต้องทำงาน การขายของออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมเคยขายนะ แล้วก็ขายดีด้วย เอาเป็นว่าผมเปิดเผยความจริงแล้วกันนะครับ ผมเคยขายของออนไลน์ได้วันละ เป็นหมื่นเลย เป็นหมื่นที่กำไรนะ แต่ว่าต้องหยุดขายไปเพราะว่าเราอาชีพหลักทำ YouTube ใช่ไหม แล้วเราก็ต้องการ work life balance ด้วยนะครับ ในการขายของออนไลน์เนี่ยมันไม่ได้แค่โพสต์แล้วมันจบไง มันไม่เหมือน YouTube ที่เราโพสต์แล้วเราไปเที่ยวที่ไหนก็ได้เลยใช่ไหม แต่การขายของออนไลน์มันจะต้องตอบแชทแพ็คของส่งของตามของ พอส่งไปแล้วลูกค้าก็จะถามอีกว่าถึงหรือยังปิดการขายอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันเสียเวลาสำหรับผมนะ ซึ่งผมมีรายได้จาก YouTube ได้ไง แต่ถ้าเกิดว่า น้องๆวัยเรียนหรือใครที่กำลังฟังคลิปนี้อยู่เนี่ยอยากขายของออนไลน์ ก็ให้ลองดูของที่มัน แตกต่างจากคนอื่น ของแตกต่างเป็นอย่างไรก็คือไม่ได้หาง่ายๆตามร้านสะดวกซื้อ ถ้าสมมุติว่าของที่เราขายเนี่ยมันหาได้ง่ายเหมือนใน 7-Eleven มี จะมีคนซื้อไหมล่ะ ถูกไหม แล้วก็ของเหล่านั้นเนี่ยต้องหาไม่ง่ายในตลาดนัดไง ไม่ใช่ว่าเดินไปตลาดนัดปั๊บอ้าวเจอแล้วนี่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นการขายของออนไลน์เนี่ยต้องหาของที่มันแตกต่างนะ แตกต่างเอาเป็นว่ามีขายน้อย นะ <laughs> อย่างบางฮาซันขายปลาเค็มเนี่ยนะครับ ปลาเค็มเนี่ยผลิตทั่วประเทศได้ไหม ไม่ได้ มันจะต้องผลิตได้แค่ภาคใต้ภาคเดียวเท่านั้นนะครับ มันก็เป็นของที่เรียกได้ว่ามีความยูนิคเนาะ หาได้เฉพาะถิ่นก็เอามาขาย ไอเดียขายของออนไลน์เนี่ย ผมเคยเห็นน้องคนหนึ่งนะ บอกชื่อไม่ได้เดี๋ยวมันด่า <laughs> น้องคนนี้มันขายของออนไลน์บ้านอยู่ที่กรุงเทพและอยู่ใกล้สำเพ็ง นั่งรถเมล์ไปสำเพ็งเนี่ยประมาณ 8 บาทนะ วิธีการขายของออนไลน์ โดยที่เขาไม่ต้องลงทุนก็คือว่าไปดูของและถ่ายรูปมาจึ๊กแล้วก็เอามาลงเพจจึ้งแล้วบอกว่าใครจะซื้ออันนี้ก็สนใจทักได้มาเขาก็บวกราคานะกำไรของเขาไป แล้วก็ค่าส่งไป โดยที่เขาไม่ต้องสต็อกของเลย แล้วพอมีคนสั่งมาเขาก็นั่งรถเมล์ไปซื้อของจากสำเพ็งมา แล้วก็แพ็คส่งลูกค้านะครับเขาสามารถทำกำไรได้วันหนึ่ง 2-3 พันบาทเลย นะแต่ตอนนี้เนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเนาะเพราะว่าที่สำเพ็งเนี่ยเขาเริ่มขายเองแล้วแต่นี่ก็คือไอเดียในการขายของออนไลน์นะครับเช่นบางคนมีงานฝีมือเนาะก็สามารถที่จะ ทำแล้วก็ขายของออนไลน์ได้ด้วยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องของขายของออนไลน์เนาะส่วนในเรื่องขายของออนไลน์ที่จะเจาะลึกกันอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังในช่องนี้นะครับไอเดียที่3ใช้ทักษะพิเศษของเราในการทำงานแลกเงิน <laughs> ทักษะพิเศษของเราคืออะไรเช่นเราเก่งภาษาอังกฤษเราเก่งวาดรูปเราเก่งคณิตศาสตร์นะครับเราก็ใช้ทักษะพิเศษของเราเนี่ยสอน เด็ก น้อย <laughs> คือเปิดคอร์สรับสอนเลยนะครับใช้ทักษะพิเศษที่เราเรียนภาษาอังกฤษเก่งใช่ไหมเราอยู่ม.6 อย่างเงี้ยก็ติวให้กับเด็กม.1 เด็กป.6 เด็กป.3 ป.4 อย่างเงี้ยครับพ่อแม่เขายินดีจ่ายนะครับซึ่งสัปดาห์หนึ่งนะสอนสักประมาณ3ชั่วโมงสัปดาห์ละประมาณ600บาทต่อคนนี่ก็ได้เงินเยอะแล้วนะครับแต่เราต้องมี skill ที่แม่นจริงๆนะและต้องเก่งจริงๆนะครับอันนี้ในกรณีของเด็กที่เก่งภาษาอังกฤษนะครับเช่นเดียวกันกับใครที่เก่งคณิตศาสตร์ก็เปิดคอร์ส สอนพิเศษให้กับเด็กๆที่เขาเพิ่งเริ่มคณิตศาสตร์เนี่ยสอนง่ายหน่อยเพราะว่าเด็กไม่ค่อยรู้เรื่องกันเยอะ แม้กระทั่งผมเองที่โตมาขนาดนี้ผมใช้คณิตมากสุดแค่บวกลบคูณหารตอนนี้ไปเจอการบ้านของน้องดีเจ ผมทำไม่ถูกอันนี้บอกตรงๆแล้วก็ในบางครั้งก็ต้องจ้างน้องๆนักเรียนที่เขาเก่งเรื่องนี้มาติวให้กับดีเจด้วยนะครับอย่างที่บอกว่าเรามี skill ของเรานะเรารับจ้างไปเลยครับติวหนังสือ ออนไลน์ก็ได้หรือว่าไปถึงบ้านก็ได้ในช่วงนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีที่มาช่วยแล้วเนาะมีโปรแกรม Zoom โปรแกรม Google Meet พวกนี้นะฮะสามารถที่จะทำให้เราไม่ต้องเดินทางไปที่บ้านคนอื่นเราสามารถทำงานที่บ้านได้ก็สามารถที่จะทำเงินหาเงินจากตรงนั้นได้จากความสามารถของเรานี่คือไอเดียที่3นะครับ ไอเดียที่4นะครับก็จะเป็นในเรื่องความสามารถพิเศษเหมือนกันก็คือรับจ้างเขียนบทความรับจ้างเขียนบทความเนี่ยหลายๆคนคิดว่าใครจะมาจ้าง ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่ามันมีคนจ้างเยอะบางบทความเนี่ยเขาจ้าง200บาท300บาทเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเขาขี้เกียจเขียนบทความเองขี้เกียจอัพบทความขึ้นเว็บเองแล้วบางคนที่เขาทำเว็บทำอะไรอย่างเงี้ยครับเขาเลือกง่ายๆก็เลย จ้างเขียนเลยจ้างเขียนคอนเทนต์จ้างเขียนบทความขึ้นมาโดยที่งานเหล่านี้เหมือนที่เรารับจ้างทำรายงานให้กับเพื่อนเวลาที่มันขี้เกียจ เราก็รับจ้างแบบนั้นนะครับรับจ้างเขียนบทความก็แล้วแต่ตกลงแต่ส่วนมากเรทจะอยู่ที่200ถึง300บาท200 300 400 500บาทต่อ1เรื่องนะครับนี่ก็คือเรื่องที่เราสามารถหารายได้เสริมในช่วงที่เราเรียนแล้วก็อยู่บ้านได้เหมือนกันนะครับลองไปหาดูเลยไป search ดูเลยครับว่ารับจ้างเขียนบทความเท่าไหร่อะไรยังไงแต่ข้อควรระวังนะครับถ้าดีลงานแล้วเนี่ย เก็บมัดจำก่อน บางคนเนี่ย <laughs> ส่งงานไปให้แล้ว อัพขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ไม่ให้เงินก็มีตรงนี้ต้องระวัง แล้วก็ต้องสังเกตดีๆนะครับว่าคนที่จ้างเราเนี่ยเครดิตดีไหม มีตัวตนจริงหรือเปล่านะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งไอเดียในการหาเงินสำหรับวัยเรียนด้วยนะครับ แล้วก็ไอเดียที่5นะครับ ไอเดียสุดท้ายก็คือ เขียนนิยายออนไลน์ <laughs> เรื่องนี้ดูเหมือนมันจะเป็นเรื่องเล่นๆนะ แต่มีคนทำเงินได้จริงจังเป็นระดับแบบหลักแสนต่อเดือน บางคนหลักล้านต่อเดือน บางคนในการเขียนนิยายออนไลน์ของเขาที่ไปลงในเว็บบอร์ดต่างๆที่มีเปิดให้บริการอย่างเช่นธันวาลัยพวกนี้นะครับ creator ที่เขียนนิยายออนไลน์เหล่านั้นเนี่ยสามารถสร้างเงินได้เป็นกอบเป็นกำเลย ถ้านิยายเรื่องนั้นมันโดนนะ และถ้านิยายเรื่องนั้นมันดังเนี่ยสามารถรวมเล่มเป็นหนังสือแล้วเอาไปขายได้อีกด้วยนะครับ ผมรู้จักน้อง 3-4 คนน่ะที่เขียนนิยายออนไลน์ส่วนมากนะ เด็กเหล่านี้จะเป็นเด็กมหาลัย มีคนนึงเป็นเด็กมัธยม เขียนนิยายเกี่ยวกับนิยายวายอ่ะชายรักชายอะไรประมาณนี้เขาก็จิ้นไปเรื่อยๆของเขาแล้วเขาก็เขียนไปเฮ้ยน่าสนใจดีครับ แล้วเคยมีน้องที่เปิดรายได้มาให้ดูเนี่ย ผมถึงกับอู้แม่เจ้า น่าทำอ่ะ บางคนที่มีผู้ติดตามเยอะแล้วเนี่ย คือโมเดลในการหาเงินของนิยายออนไลน์เนี่ยนะ มันก็เหมือนกับว่า ตอนแรก 2 ตอนแรกเนี่ยให้เราอ่านฟรี พอเราเริ่มติดแล้วเนี่ย เราจะต้องเปย์ด้วย เขาเรียกว่าอะไรนะ เปย์ด้วยเหรียญในเว็บของเขาอะที่เราต้องเติมเงินเข้าไปจริงๆนะครับ แล้วก็กดจ่ายไป 3 เหรียญเพื่อที่จะอ่านตอนต่อไป 3 เหรียญเพื่อที่จะอ่านตอนต่อไป ถ้ามันมีหลายตอนเนี่ยเราก็ได้เงินเยอะขึ้นเยอะขึ้นเยอะขึ้น และถ้ามีคนอ่านเรื่องของเราเยอะขึ้นเนี่ย มันก็จะยิ่งได้เงินมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ ถือว่าเป็นการสร้างรายได้ให้กับวัยเรียนได้อย่างงามเลยนะ ถ้าใครที่มีหัวจินตนาการ แล้วก็มีความสามารถในการเขียนนิยายเนี่ยลองดูนะครับ บางทีเราอาจจะสามารถสร้างรายได้ได้เป็นกอบเป็นกำได้นะครับ และนี่ก็คือ 5 ไอเดียในการสร้างเงินสำหรับวัยเรียนนะครับ โดยที่ไม่มีการหลอกลวงเลย แล้วก็อยู่ที่บ้านก็สามารถทำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ไม่ต้องไปลงทุนอะไรมากมาย เอาสิ่งที่เรามีอยู่ในบ้านนี่แหละ เอา skill เอาทักษะที่เรามีเนี่ยไปทำงานแลกเงินมา นี่จึงเลยเป็นไอเดียในการหาเงินนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะว่าไม่ใช่อยู่ดีๆแล้ว เราเขียนเรื่องแรก เราอัพคลิปครั้งแรก เราขายของออนไลน์ครั้งแรกแล้วมันจะได้เงินเป็นกอบเป็นกำเลย มันยากนะครับ คุณต้องสะสมบารมี ต้องสั่งสมประสบการณ์ แล้วก็ต้องสะสมเครดิตก่อน กว่าที่จะได้เงิน อย่างทำ YouTube เนี่ยนะ ผมทำมาเนี่ย ไม่ใช่ว่าเดือนแรกผมได้เงินเป็นหลักหมื่นเลยนะ ผมต้องรอประมาณ 8 เดือนกว่าที่จะได้เงินขึ้น 10,000 บาท เพราะฉะนั้นเนี่ยการทำ YouTube ของผมมันเป็นการสะสมคลิปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยไป จนตอนนี้เนี่ยช่องคิดดีทีวีเนี่ยมีคลิปสะสมมากถึง 2,000 กว่าคลิป ซึ่งถ้าเกิดว่า อัพคลิปทุกวัน คุณต้องใช้เวลาประมาณ 4-5 ปี กว่าจะได้คลิปสะสมเท่ากับช่องผม เห็นไหม มันไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก มันเป็นเรื่องของความอดทน ความสม่ำเสมอ และระยะเวลา แต่ก็ต้องบอกกันก่อนว่าวัยเรียนเนี่ยอุปสรรคอย่างแรกในการทำงานก็คือเรื่องของการเรียนเนาะ การบ้านอย่างนี้ครับ คือบางทีพอการบ้านเยอะเนี่ยเราไม่มีเวลาไปทำอย่างอื่นละ เราต้องไปทำการบ้านให้เสร็จก่อน ผมรู้จักน้องบางคนเนี่ยนะ คือผมทำงานเกี่ยวกับเด็กและเยาวชนไง ผมรู้จักเด็กหลายๆคนเนี่ยนะครับ กลับบ้านไปต้องทำการบ้านตั้งแต่ตอนเย็นจนถึง5ทุ่มเที่ยงคืนก็มีนะครับ คือถ้าเป็นอะไรแบบนี้ เด็กเขาจะเสียเวลาที่จะไปพัฒนาอย่างอื่นไปเยอะแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณครูเผลอมาฟังคลิปนี้เนาะ ก็อยากจะให้คุณครูเนี่ยได้ลองปรับลดการบ้านดู การมีการบ้านเยอะมากเกินไปเนี่ยมันส่งผลให้ เด็กมีภาระมากยิ่งขึ้น เด็กที่เขาจนแล้วเขาจะต้องไปหางานเสริมในการทำแล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเนี่ยมันจะลำบากมากยิ่งขึ้น เพราะว่าถ้าไม่ทำการบ้านก็โดนหาว่าไม่ใส่ใจการเรียนอีก คือบางคนต้องไปทำงานเสิร์ฟขายอาหาร ทำงานแบบกลางคืนเลยพวกนี้ครับ คือกลับมามันก็หมดเวลาในการที่จะทบทวนการบ้านหรือว่าอะไรแล้วฮะ พอเราไปทำงานอย่างนั้นมาเรียนก็เหนื่อยละทำงานกลับมาก็เหนื่อยแล้วยังจะต้องมาเหนื่อยทำการบ้านอีกเนี่ยผมว่ามันเหนื่อยทวีคูณ เพราะฉะนั้นการบ้านแต่พอดีพอดี ให้เด็กเขาได้มีเวลาค้นหาตัวเอง ให้เด็กเขาได้มีเวลาไป ค้นหาอาชีพที่2อาชีพที่3ของเขาบ้าง แล้วก็ให้เขาเนี่ยได้มีอาชีพเสริมเพื่อแบ่งเบาภาระครอบครัวแล้วกันนะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ใน Channel ลุงกร Creator ด้วยนะครับ ผมจะมาแชร์ความรู้ดีๆ ความรู้เกี่ยวกับการเงิน ความรู้เกี่ยวกับการออมเงิน การทำ YouTube การขายของออนไลน์ แนวคิดการพัฒนาชีวิตนะครับ ให้กับทุกคนในช่องนี้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ถ้ามีคำถามอะไรคอมเมนต์ไว้ได้ใต้คลิปนี้นะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย